จีนติดเขี้ยวเล็บให้กัมพูชา เพื่อเตรียมรบกับเราใช่หรือไม่ สวัสดีครับชาวไทยมิธทุกคน แอดครับคำถามเปิดหัวของเราในวันนี้ มันทั้งตรง แรง และแทงใจดำคนไทยหลายคนเลยใช่ไหมครับ เรื่องนี้มันชวนให้แอดนึกถึงภาพของทหารเรือหนุ่มชาวกัมพูชา ที่กำลังภาคภูมิใจกับเรือรบใหม่ แต่ในใจก็รู้ว่าเรือลำนี้มันมีเจ้าของที่แท้จริงอีกคน วันนี้แอดจะพาชาวไทยมิธทุกคนไปส่อง ไปเจาะลึกกันว่าของขวัญชิ้นนี้มันคืออะไรกันแน่ บนกระดานแห่งอำนาจที่กำลังจะเปลี่ยนไปนี้ ผู้เล่นใหม่ที่ว่าก็คือเรือรบ Type 056 ชั้นเจียงเต่าครับ แต่มันไม่ใช่เป็นเพียงเรือรบธรรมดาลำหนึ่ง หากแต่มันคือตัวตึงแห่งอ่าวไทย ที่ถูกส่งลงมาเพื่อเปลี่ยนเกมโดยเฉพาะ การมาของมันก็เหมือนกับการอัปเกรดจากรถอีแตนมาเป็นรถถัง คือเปลี่ยนจากกองเรือที่เคยมีไว้แค่พอเฝ้าบ้าน ให้กลายเป็นกองเรือที่มีเขี้ยวเล็บคมกริบเลยทีเดียวครับ แล้วไอ้เขี้ยวเล็บที่ว่านี่มันแรงแค่ไหน เดี๋ยวแอดจะขยี้ให้ฟัง บนเรือลำนี้มันคือคลังแสงดีๆนี่เองครับ มีทั้งปืนหลัก 76 มิลลิเมตรที่ไม่ใช่แค่ปืน แต่มันคือเสียงประกาศก้องว่าพื้นที่นี้มีพี่ใหญ่คุมแล้วนะ แต่ที่มันแสบกว่านั้นคือขีปนาวุธ YJ83 ที่เขาให้ฉายาว่านักฆ่าเรือรบ ถามว่ามันแสบแค่ไหน ก็แค่ไกลพอที่จะทำให้เรือทุกลำที่ออกจากท่าเรือสัตหีบต้องมีเสียวสันหลังวาบกันบ้างล่ะครับ มันคือการเปลี่ยนสมการจากถ้าคุณเข้ามาในบ้านฉัน ฉันจะยิงไปเป็น แค่คุณก้าวออกจากประตูบ้านคุณ ฉันก็เล็งเป้าคุณได้แล้ว เห็นความแตกต่างไหมครับ ยังไม่หมดนะครับ มันยังมีเกราะป้องกันภัยทางอากาศที่ทำงานเหมือนระบบ Anti Air Turret ในเกมเลยครับ คือสร้างโดมป้องกันอัตโนมัติ ใครหน้าไหนบินเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็เตรียมตัวร่วงได้เลยครับ มันคือการประกาศน่านฟ้าส่วนบุคคลไกลๆ นั่นเอง แถมยังซ่อนตอร์ปิโดไว้ปราบเรือดำน้ำอีกต่างหาก เรียกว่าเป็นภัยคุกคามครบวงจร ทั้งบนฟ้า บนน้ำ และใต้น้ำเลยครับ เอาละครับ ชาวไทยมิธ พอเรารู้แล้วว่าของเล่นชิ้นใหม่ที่เพื่อนบ้านเราได้มานี่มันแรงแค่ไหน ทีนี้มาถึงคำถามที่ใหญ่กว่านั้น ใครเป็นคนจ่ายเงิน และเขาจ่ายเพื่ออะไร นี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดจะดำดิ่งลงไปสู่เกมการเมืองที่ลึกสุดอย่างเลยครับ เรื่องทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปนะครับ ไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้น แอดย้อนรอยไปเจอว่าตั้งแต่ปี 2569 กัมพูชาเคยเปรยๆว่าอยากได้เรือรบสักสองลำ คำพูดนั้นเหมือนการขอเบี้ยตัวหนึ่ง แต่สิ่งที่จีนตอบกลับมา คือการตั้งกระดานหมากรุกอ่าวไทยขึ้นมาใหม่ทั้งกระดานเลยครับ บนกระดานนี้ในมุมของแอดมีผู้เล่นหลักคือจีนในฐานะฝ่ายดำและสหรัฐในฐานะฝ่ายขาว ส่วนช่องที่สำคัญที่สุดบนกระดานก็คือฐานทัพเรือเรียมที่จีนทุ่มเงินชนิดว่าเสกให้เป็นป้อมปราการของตัวเอง ดังนั้นเรือรบสองลำนี้ก็คือการเดินตัวขุนมาวางไว้ที่ช่องนี้เพื่อคุมเกมทั้งหมดนั่นเอง และนี่คือจุดที่เราจะมาไขปริศนาที่วางไว้ตอนต้นครับว่า ตกลงใคร เล่นเกมอะไรกันแน่ เกมแรกคือเกมใหญ่ของมังกร บอกเลยว่าเป้าหมายหลักของจีนไม่ใช่ไทยหรอกครับ แต่เป็นการสร้างที่ฐานมั่นเพื่อจะงัดข้อกับอเมริกา และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ฐานทัพนี้ก็เหมือนสำนักงานสาขา ส่วนเรือรบก็คือทีมการ์ดที่คอยคุ้มกันเส้นทางทำมาหากิน หรือที่เขาเรียกเท่ๆว่าเส้นทางสายไหมทางมาเลไม่ให้ใครมายุ่มย่ามกับผลประโยชน์ของเขานั่นเอง เกมที่ 2 คือเกมของกัมพูชา ชาวไทยมิธต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากัมพูชาก็ไม่ใช่หมูในออย เขาก็เดินเกมฉลาดเรียกว่าพิงต้นไม้ใหญ่ยังไงก็รอด ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กัมพูชาเลือกพิงมหาอำนาจเพื่อสร้างดุลสมดุลในภูมิภาค มันเป็น DNA ทางการทูตของเขาตั้งแต่สมัยสงครามเย็นแล้ว การเลือกข้างจีนครั้งนี้ก็เพื่อค้ำบัลลังก์รัฐบาลตัวเองให้มั่นคง ยกระดับบารมีในเวทีโลก และสร้างอำนาจต่อรองกับเพื่อนบ้านไปในตัวครับ ดังนั้นคำตอบของคำถามแรกสุดในมุมของแอดก็คือ ไม่ครับ จีนไม่ได้ให้เรือกัมพูชามาเพื่อรบกับไทยโดยตรง แต่มันดันน่ากังวลกว่านั้น เพราะมันคือการบอกเป็นนัยๆว่า สนามเด็กเล่นของพวกขี้ใหญ่ เขาได้ย้ายมาตั้งอยู่ข้างรั้วบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกระดานหมากถูกเขย่า คนที่ร้อนๆหนาวๆที่สุดอาจไม่ใช่เรา แต่เป็นเวียดนาม เพราะฐานทัพจีนที่เรียมมันก็ไม่ต่างจากหอกข้างแคร่ที่จะเปลี่ยนสมการความมั่นคงในทะเลจีนใต้ไปเลย แล้วไทยเราล่ะ งานเข้าไหม บอกเลยครับว่าเต็มๆ เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนทางมาเลที่เคยคุยกันดีๆ อาจจะต้องเปลี่ยนมาคุยกันด้วยภาษาเรือรบมากขึ้น การเผชิญหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจบานปลายได้แบบง่ายๆ และแน่นอนว่ายุทธศาสตร์ป้องกันประเทศในอ่าวไทยของเราต้องถูกยกเครื่องใหม่ทั้งหมด สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดที่แอดเล่ามา มันก็ย้อนกลับไปที่ภาพของทหารเรือหนุ่มชาวกัมพูชาคนนั้น ที่ยืนอยู่อย่างภาคภูมิใจบนเรือรบอันทรงพลัง โดยอาจจะไม่รู้เลยว่าอนาคตของเขาและชะตาชีวิตของประเทศชาติกำลังจะถูกลากเข้าไปในเกมกระดานที่ใหญ่เกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ และบางทีมันอาจจะไม่ต่างจากชะตากรรมของเราคนไทยเท่าไหร่นัก ในเกมกระดานที่ซับซ้อนนี้ คุณคิดว่าตาเดินที่ฉลาดที่สุดของประเทศไทยควรจะเป็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีครับ